โอ้โห เอาแท้งมาอะไรบ้าบอเยอะแยะวะกูถามจริงเถอะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยน้อง อันนี้ไม่ใช่แล้ว
ถูกโจมตี
มันเกมไวแล้วอันเนี้ย อันนี้ตีงานนะเว้ย มันจะเอาเลนเดียวยาวๆ เชื่อพี่
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
มิงฟาร์มเหรอ เอาอีกแล้ว คนดู step เดิมอีกแล้วนะ เจออีกแล้วนะ ไอ้เหี้ยมันแปลกๆแล้วคนดู สวัสดีครับทุกคน
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ก็วันนี้ตัดคลิปเนี่ย การกดเจอ combo จบบ้านไวนะครับ ถ้าเรียกกันภาษาชาวบ้านก็น่าจะเป็นตี้งาน อาจจะนะครับ อาจจะเป็นตี้งาน ถ้าถามว่าเล่นเซต combo นี้ผิดไหม ก็ไม่ได้ผิดหรอกครับ
ช่วยดู
แค่มันไม่ค่อยแฟร์นะครับ มันไม่แฟร์ มันไม่ fair play สั้นๆเลยนะครับ ก็ combo ฝั่งเขาก็จะมีโตโร่คาเฟ่นะครับ เฮเลน แล้วก็มังกา แล้วก็โอเมก้า พอโผล่มาจากพุ่มเท่านั้นแหละ ผมก็ได้บอกน้องๆไปว่า
ป้อมเลน
แปลกๆแล้วแหละ เพราะว่าตอนต้น draft เราไม่ได้ดู ไม่ได้สังเกตว่าเขาจะเล่น combo นี้นะครับ เพิ่งมาเห็นตอนที่กำลังจะเริ่ม fight กันนะครับ ก็เพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะครับผมกับการที่กดเจอ combo พวกนี้นะครับ แล้วก็มีวิธีรับมือยังไง ช่วยคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะครับ แล้วก็ที่ผมจะมาสื่อเนี่ยก็คือว่าถ้าสมมติว่าเราเจอ combo พวกนี้มากขึ้นใน rank อะครับผม คนดูคิดว่าเกมจะไปในทิศทางไหนครับ ไปทางด้านบวกหรือทางด้านลบ
ป้อมเลน Dark ของเราถูก
และอย่างหนึ่งที่อยากจะสื่อก็คือว่าอยากให้ลดช่องโหว่ของคนที่เล่นเกมเพื่อธุรกิจนะครับผม การปั๊มรับปั๊มดาวก็เหมือนการซื้อขายดาวนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้ผิดหรอกครับ แต่แค่มันทำให้คนที่เล่นเกมนี้มานานๆ เติมคูปองไปเป็นแสนๆ เสื่อมศรัทธาในการเล่นเกมที่ชื่อว่า ROV นี้นะครับ เนาะอยากให้มีการแก้ไขปรับปรุงบ้างนะครับ
รวมตัว
ลดช่องโหว่ของการทำงานของตี้ปั๊มแรงบ้างก็ดีนะครับ คุณภาพเกมจะได้ดีขึ้น มันเป็นเกมที่ฟาร์ม monster ป่า
ระวังพุ่ม
นะครับ ใช้เลเวลวัดกัน ใช้ item สู้กันนะครับผมใช้การเดินเกมสู้กัน แบบนี้สิครับถึงจะเรียกว่ากลยุทธ์การเล่นเกม มันไม่ใช่การที่จะมาถึงก็ตีป้อม ตีป้อม ตีป้อม แล้วก็เอาดาวไป
ป้อมในของเรา
มันไม่ถูกต้องนะครับ จริงๆ เกมนี้เนี่ยผมเล่นกันอยู่ใน rank ประมาณ 75 ดาว น้องคนดูผมจะมีคนดาวเยอะสุด 75 แล้วก็ supreme 50-60 ดาวกันนะครับ แต่ฝั่งตรงข้ามมี 93 ดาว มี 88 ดาว แล้วก็ supreme 50-60 ดาวทั่วไป แล้วก็ผมไปส่องประวัติล่าสุดรู้สึกว่าจะ Immortal ไปแล้วนะครับ ก็ แน่นอนเป็นที่ชัดเจนแล้วครับว่า จะเป็นตี้งานนั่นแหละที่ทุกคนเรียกกันนะครับภาษาชาวบ้านนะครับ ก็ยังเน้นย้ำเสมอนะครับว่ามันไม่ได้ผิดนะครับกับการเล่น combo นี้นะ แต่มันไม่แฟร์มันไม่สนุกมันทำให้คนที่จะต้องรับมือนะครับผม บางครั้งไม่ได้เตรียมตัวมาเพื่อที่จะรับมือนะครับ combo พวกนี้ นะครับจริงๆคนดู เราไม่ได้เตรียมตัวหรอกในบางครั้งเรา draft มาเพื่อที่จะสู้ตามเวลา นะฮะ แต่เราพอมาเจอแบบนี้เราก็รู้สึกว่า ไม่สนุกนะครับ ใครที่แก้ได้ก็สามารถแนะนำมาได้นะครับก็มีทางแก้อยู่แล้วแหละ แต่แค่แบบถ้าสมมติว่าเราเล่นแล้วเราเจอ combo พวกนี้ วันหนึ่งเจอ combo แบบนี้ 3-4 เกมอ่ะ มันก็แก้ไม่ได้ทุกเกมหรอกครับเชื่อผมเถอะนะครับมันก็ต้องมีหลุดโฟกัสกันบ้างนะ เราอยากให้มันไปในทิศทางไหนล่ะคนดูนะครับอาจจะมีการแบบว่าเฮ้ยห้ามหยิบฮีโร่ support เกิน3ตัวไหม หยิบไม่ได้โดนล็อก สมมุติคนหยิบเฮเลนหยิบ โตโร่โอเมก้าอย่างเงี้ย ซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นฮีโร่ support ห้ามเกิน3ตัวอะไรแบบเนี้ย ก็โอเคนะทุกคนหมายถึงนะ เพราะมันจะไม่สามารถที่จะเล่น comp นี้ไม่ได้แหละ ฮีโร่ไหนที่เข้าข่าย comp เนี้ยก็คือถูกแบน ในการไต่ rank นะครับอะไรประมาณนี้นะ ก็ รับสภาพครับ มัน ไม่ไหวจริงๆกับการต้านนะครับ จ่าย skill หมดเฮเลนก็ยังฮิวให้กับทีม ตัวเองได้นะครับ ก็ นะฮะ6 นาทีแล้วนะครับ เกมนี้ คุณก็ดูดินี่เห็นไหม นี่ฮะ เกมจบ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวมาดูเกมที่2กันนะครับผมเกมที่2นะครับผม จบไวมากนะครับ
ข้าคือผู้พิทักษ์ดินแดนแห่งนี้ ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
มิงฟาร์มเหรอ เอาอีกแล้ว คนดู step เดิมอีกแล้วนะ เจออีกแล้วนะไอ้เหี้ยมันแปลกๆแล้วคนดู เนี่ยนะครับผมก็
ทีมตรงข้าม
draft มาแล้วนะครับเป็นมิงนะครับตอนแรกผมตกใจนึกว่ามิงฟาร์มนะครับเป็นมิงเฮเลนก็เราก็จะเจอกันแบบ ปกติ ทั่วไปแล้วนะ แล้วก็มาเป็นเฮเลน ผมก็ยัง ว่า มิงยังฟาร์มอยู่ <laughs> แต่พอโอเมก้ากับมาเกงก้าโผล่มานี่ไม่ใช่แหละ นะครับผม พูดตั้งแต่ที่แรกแล้วนะครับว่ามาแล้วเอาอีกแล้วนะครับ ตีเดิมป้าเห็นไหมน้องยังตกใจเลยครับซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่ เป็นอีกตีหนึ่ง เกมนี้ก็เริ่มต้นมาด้วย เลนบนเหมือนเดิมเลยคนดู เลนเดิมเลยเลนเดิมนะครับ มาเป็นก๊ก
ยินดีต้อนรับสู่
เหล่าเลยนะครับคอยดูแล้วกันเกมนี้จบไวนะ
ROV
จบไวมากๆ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ดูเอาครับ เห็นไหม มาละ เกมนี้เนี่ยน้อง ซินผมเน็ตหลุดนิดนึงนะครับก็ ไม่เป็นไรครับก็ให้น้องเขากลับมาโฟกัสใหม่นะครับ เข้าใจน้องๆทุกคนเหมือนกันนะครับผมกดมากับคนดูผมนะ ผมถึงบอกไงว่า
ระวังพุ่มไม้
ถ้าเราเจอ combo ที่แบบว่า
ของเรา
เราไม่ได้เตรียมตัวมาเพื่อที่จะรับมือนะครับผมอย่างทีมผมเนี่ย carry ก็เป็นตัว late ถูกไหม ทีดีก็ late นะครับ เกมนี้ซินโชคร้ายตรงที่ซินออกมาไม่ได้ด้วยนะครับซินก็ต้องฟาร์มนะครับ เนี่ยผมก็เลยรู้สึกว่าถ้าจะจบก็ให้จบไปเถอะจะได้เริ่มเกมใหม่นะความคิดผม ก็ไม่ได้ถอดถอนใจอะไรนะครับไม่ใช่ไม่สู้นะครับเพียงแต่แบบว่า มันเอื่อมนะครับมันเสียความรู้สึกกับการที่แบบ ตั้งใจมาเล่นเพื่อที่จะแก้ draft แก้ทางแล้วก็ หา timing หาเงินสู้นะครับแต่กลับกลายที่จะมาเจอแบบว่าตีที่ หิวดาวเหลือเกินนะครับตีร้อนตังอะอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ ผมยังรู้สึกเสมอนะครับว่ามันไม่แฟร์นะครับกับการที่คุณหยิบ combo พวกนี้มาทำร้ายคู่ต่อสู้ฝั่งตรงข้ามนะครับ เกมมันควรที่จะฟาร์มนะครับ สู้กันตามเลเวลตามเวลานะครับผมไม่ใช่ว่าคุณเข้ามาตีตีตีบ้านตีบ้านตีบ้านแล้วก็ จบเกมเอาดาวไปอย่างเงี้ยนะครับผม เพื่ออะไรครับถามจริงเถอะ นะครับ แก้ไขอะไรได้บ้างไหมครับแบบนี้ สนุกตรงไหนฮะ
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
จริงๆนะครับ ฝากด้วย สังคมเกมที่ดีนะครับมันไม่ใช่แบบนี้นะ2 นาทีครึ่งแล้ว
ระวัง Dark Slayer ให้ที
แต่ก็ดีนะครับผมทุกคนถ้าเวลาเจอลักษณะตี้แบบนี้เราก็จะมี การรับมือได้นะครับแต่ว่าถ้าคุณเจอบ่อยๆ 80% เลยผมให้ฝั่งที่เล่นคอมโบแบบนี้ ได้ดาว 80% น้อยที่จะแพ้นะ เพราะว่าเขาเล่นกันจนช่ำแล้วแหละ นะครับคอมโบแบบนี้ ผมก็เลยพิมพ์ไปอะ มึงปั๊มดาวกันเหรอวะแน่นอนแหละ เจอทั้งเกมอ่ะ
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
เอ้ยเจอ2เกมใน1ไลฟ์อ่ะ คอมโบเนี้ย น่าเกลียดมาก ก็ยังพูดอยู่เสมอว่ามันไม่ผิดหรอกครับเล่นได้ฮะ แต่มันไม่แฟร์ หรือใครจะโลกสวยว่ามันแฟร์ก็ ไม่รู้อะแต่สำหรับผมคือมันไม่สนุกแค่นั้นเองนะครับ มาถึงก็ตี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 อะ
ถูกโจมตี
เกมนี้ผมไม่ได้ตัดอะไรออกเลยนะคนดู ให้ดูวิธีการเล่นของเขานะครับ นะครับยังไงเขาก็ยังเลนเดียวอยู่เหมือนเดิมนะครับ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep
เราก็ไม่
ถูกส่งออก
คือถ้าเขาบุกอย่างนี้นะครับคนดูมันไม่สามารถที่จะถอยทัพไปฟาร์มไปอะไรได้แล้วนะครับผมคนดู ยังไงก็ต้องตั้งรับอยู่ดีเขาจบบ้านได้ครับ เขาจบบ้านได้แบบ 100% เลยนะครับเพราะป้อมมันไปหมดแล้วครับ นะฮะ อยากให้มีวิธีการแก้ไขนะครับ มีวิธีแบบ แก้ คอมโบแบบนี้บ้างนะครับห้ามหรือไม่ก็ห้ามศัตรู หยิบคอมโบแบบนี้ตัวนี้มาคู่กันอะไรประมาณนี้ก็ดีนะ แค่มองในภาพกว้างๆว่าถ้าเล่นแบบนี้กันทั้งเซิร์ฟนะครับ เกมมันจะไม่สนุกแล้วนะครับผมพูดเลย
กำลังถูกโจมตี
ก็ จบลงไปแล้วครับกับการเจอตี้นะครับ ปั๊มดาวนะครับ2เกมนะครับใน1วัน
กำลังถูกโจมตี
นะครับ ก็เหมือนเดิมเลยนะครับแรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะ ใจร้ายอยู่พอสมควรนะครับ มีเห็นแน่นอนเดี๋ยวเราก็มาดู ประวัติของฝั่งตรงข้ามกันบ้างนะครับว่า มีอะไรบ้างนะครับที่เจอ นะฮะที่เขา อยู่กันนะครับแบงค์นะครับ นี่ คนนี้ก็57ดาวนะครับ79ดาวนะครับ44 68 68ดาวนะ92กดเจอได้นะครับ92ก็เกมนี้รู้สึกว่าสกัดทีมผมน่าจะดาวเยอะสุดหรือเปล่า สกัดครับ75ดาวนะครับ34นะครับแล้วก็50นะครับ แล้วก็ผม61นะครับก็ไปเจอ90กว่าดาวนะครับซึ่งตอนนี้ผมไปส่องก็ Immortal แล้วนะครับ เขาน่าจะเก็บ Immortal กันนะครับผมทุกคนก็ขอขอบคุณมากๆนะครับผมยังไงก็ ใครคิดเห็นยังไงมีบทสรุปที่แตกต่างยังไงก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับทุกคนสวัสดีครับ